กันบ้างค่ะ ถ้าไปสงขลาคุณนึกถึงอะไรคะ
เมืองเก่าสงขลาครับ
แต่ใกล้ๆกันกับเมืองเก่าสงขลานิดนึงจะเป็นทะเล หลายคนเวลาที่จะไปเที่ยวสงขลาชอบจะไปต้องไปถ่ายภาพเช็คอินกับเหมือนเป็นแลนด์มาร์ค
ใช่
อะไรคะคุณรู้ไหมคะ เงือกทอง ต้องไปค่ะที่สมิหลานะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งที่สมิหลาเขาก็จะมีนักท่องเที่ยว ซึ่งไม่ใช่แค่คนไทยนะคะที่นิยมไป ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนบ้านเราค่ะ ก็จะมีมาเลเซีย ต่างก็จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงของวันหยุดบ่อยครั้งค่ะ คุณมีโอกาสได้ไปหรือยังคะ
ยังเลยครับ
ถ้ามีโอกาสดิฉันว่าควรจะไปนะคะ ไม่นั้นเราจะเอากับชาวมาเลเซียนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ เพราะว่าม้าคาวบอยที่ชายหาดสมิหลาสงขลาค่ะ เขาได้รับความสนใจจากชาวมาเลเซียเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆชอบกันมากเลยค่ะ วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ ที่บริเวณชายหาดสมิหลาสงขลาค่ะ มีนักท่องเที่ยวต่างก็เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเช็คอินกับเงือกทองค่ะ ที่เกาะหนูแล้วก็เกาะแมว สัญลักษณ์ของชายหาดสมิหลาสงขลาค่ะ ก็ยังได้เห็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะคะ ที่ใครมาก็ต้องมาเลยค่ะ นั่นก็คือม้าคาวบอยค่ะ โดยจะมีจ็อกกี้นะคะที่แต่งกายด้วยเหมือนกับเป็นคาวบอยค่ะ เดินจูงม้าพานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยนะคะ ชาวต่างชาติชาวมาเลเซียค่ะ เดินเลียบชายหาดชมวิวสวยๆนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าการท่องเที่ยวหรือว่าการนั่งชมวิวบนหลังม้าแบบนี้ไม่ได้สร้างมลภาวะในด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะเนื่องจากว่าจ็อกกี้ทุกคนค่ะ ต้องมีการพกถุงพลาสติกนะคะ เพื่อที่จะเก็บมูลของม้าทันที เวลาที่เดินอยู่แล้วเผอิญว่าม้าอาจจะ มีการปล่อยออกมาค่ะ ก็ต้องเก็บไปทันทีนะคะ เพื่อที่จะรักษาความสวยงาม รักษาความสะอาดค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่จะต้องช่วยกันดูแลนะคะ ให้หาดแห่งนี้สวยงาม แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวเรื่อยๆค่ะ
ซึ่งขณะนี้ครับม้าคาวบอยเป็นอาชีพหลักอีกอาชีพหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้นำมาเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอาชีพหนึ่งไม่แพ้อาชีพอื่นๆเลยทีเดียวครับ มีรายได้ต่อวันประมาณ700 บาทโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการถึงแม้ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนสภาพอากาศริมชายหาดจะร้อนจ็อกกี้จะมีหมวกให้ลูกค้าทุกคนสวมครับทุกคนที่นั่งบนหลังม้าใช้บริการม้าคาวบอยสำหรับค่าบริการม้าคาวบอยม้าชายหาดสมิหลาจังหวัดสงขลาคิดค่าบริการคนละ150 บาทนั่งจากบริเวณนางเงือกทองไปจนถึงรูปปั้นหนูแมวและกลับมาส่งที่เดิมครับ ระยะทางไปกลับประมาณ500 เมตรโดยนายสมบัติ สุวัจจิ ขออภัยครับโดยนายสมบัติสุจวิพันธ์จ็อกกี้ม้าหมายเลข3กล่าวว่าอาชีพม้าคาวบอยก็ยังมีรายได้ดีอยู่ทุกวันความนิยมในการขี่ม้าของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและมาเลเซียใกล้เคียงกันรายได้ต่อวันเฉลี่ยแล้วประมาณ700 บาทต่อวันเป็นอาชีพที่รักและถนัดในด้านการเลี้ยงม้าและเลี้ยงกันมานานแล้วครับ
เป็นไงคะ ไปเที่ยวสงขลาไม่ได้ไปเล่นน้ำทะเลนะคะ แต่ไปขี่ม้าค่ะ